เปิดยังไงปลูพยานเลยเปิดยังไงปลูพยานเลยเปิดยังไงปลูพยานเลยเปิดประตูตะกร้าพื้นดี ปอดประตูตะกาพ้่นดีปอดประตูตะกาพ้ดด่นาาาดีไม่ใช่ของผมจะนอหามาโห่พูไม่ใช่ของผมจะนอหามาโห่พูไม่ใช่ของผมจะนอหามาโห่พูผู้ไม่ฟันผียอดน,น้ำมันหอบูผู้ไม่ฟัน เบี不不 tous, ้าน้ามดหองบูผู้ไม่ฟันเปี้าน้ามดหองบูโบกีค้างแล้วเปี้ยวราเป็นอะชีวิลเลยโบกิแขงแล้วเบี้ยวราเปนอีวิลเลยโบกิแขงแล้วเปียวราเปนอะไรขีวิลเลยไว้ใจไม่ได้ใิชาโลไมียบูไว้ใจไม่ได้ ใชชาโรเมียบูไว้ใจไม่ได้ใิชาโลเมียบูไปอยู่นอนโฮมาตอนเน้ไปอยู่นอนโฮมาตอนเน้ไปอยู่นอนโฮมาตอนเน่ชอบไหมครับใจลาบบะชอบไหมครับ ใจนาบะช่องไมค์ครับใจนาบะไม่ขึ้นนลายภาษาไม่ตรุยบูไม่ขึ้นนลายภาษาไม่ตรุยบูไม่ขึ้นนลายภาษาไม่ตรุยบูอนุยะควืนปิ้วเด อนุญาตคว่ำปิゅเเอนุญาตคว่ำปิゅเเไม่อนุญาตคว่ำไม่ปิゅวไม่อนุญาตคว่ำไม่ปิゅวไม่อนุญาตคว่ำไม่ปิゅวขออนุญาตคว่ำปิゅเจ้ตาวเเขออนุญาต ကွန်ပျူတာတောင်းတဲ့ခေါ်အနုယကွန်ပျူတာတောင်းတဲ့မိတ်ခေဟန်အတွေ့ဘူးမိတ်ခေဟန်အတွေ့ဘူးမိတ်ခေဟန်အတွေ့ဘူးခေဟန်တွေ့ဘူးတဲ့ခေဟန်တွေ့ဘူးတဲ့ခေဟန် กูบูด้วยเก็บว้ต็งทาแก็บว้เต็งท่าแก็บว้เต็งทาไม่มีเวลาเฉยไม่ชบูไม่มีเวลาเฉยไม่ชูไม่มีเวลาเฉยมไม่มชีชบูไปเที่ยวกันไหมตอเล่ยามลา